ถึงข้ามนำหน้าเป็นนายถึงข้ามนำหน้าเป็นนายแต่สาวไม่มีออร่าเขียนคิ้วเขียนตาคนก็เหมือนนางงามผู้ชายหลายคนเฝ้าจับจองหญิงในสยามแต่พี่ไม่คล้อยตามรักน้องสาวสองคอย เธอสวยดังเทพธิดา เธอสวยดังเทพธิดาลดมาจากฟ้าร้อยปีมีคนช่างสวยแยบยนดังสายฝนที่ล่วงลงมากระทบลงดินเป็นสายน้ำตามท้องนาแต่โชคชะตาให้นางฟ้าลงมาเป็นชาย เห็นกันมาตั้งแต่น้อยๆบ่คิดว่ากันมาสิงามป่านนี้แต่กินละซื้อว่าศาสตร์สายพ่อใหญ่ขึ้นมันก็ซื้อว่ามีมีแต่กินละมักอุลตร้าแมนพ่อใหญ่ขึ้นมาว่าตุ๊กตาบาร์บี้จะเป็นงามจะเป็นงามอีหลีจะเป็นงามจะเป็นงามอีหลียอดสายคนดีอุ้ยมีมีของอาย พี่ตกหลุมรักรักเธอถึงเป็นสาวสองพี่แอบหมายปองถึงน้องจะมีคำนา เป็นนาย ยุคเมืองไทยพรีเมียมมีความเท่าเทียมทางเพศหลากหลายต้องจะเป็นหญิงหรือชายแต่สำหรับอายเจ้าคือไม้ เดียต้องจะเป็นหญิงหรือชายแต่สำหรับอาย เจ้าคือไม้ เดีย โอ้ เทิงร้องเพลงทึ่งดึงส่งให้เขาลงความได้เดียว
ตาย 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 ตายมาดิ เบิ้งเบิ้ง ตาย
เห็นคักๆโลด ปีหน้าสู้กับสิบ่มีตลกใครเลย
แม่ที่ตายตี
ตาย ตายแม่งเบิดนี่แหละกูสู
แม่ แม่
เออ
คอยร้องเพลงยกหนาบ่มีไปเบิ่งหน้าข่อยจักคนเว้ย
ไม่ยัง
เบิ่งตาหำข่อยไหม
โอ้ยเงืดไหลหนาเขาละลอกันได้สิเลี้ยวเบิ้งหนาแล้วเบิ้งค่อยเขากูรูกูรูอยู่
แม่ แม่นแท้ทั้งสาวจุ่มนี่
เป็นยังไง
บาดว่าสั่นบาดเพิ่นว่าโอ้ยเบิ่งเด้ว่าสั่น
เว้ากับว่าแม่นเว้าธรรมดาได้ตา
ฮะ
ทั้งตาเหลียกทั้งอ้าปากตาเลย
ตา ตา
ฮะ
จุ่มนั่นเขาไม่ได้ท่วงมึง
เป็นหยัง
ช่วงอะไร
เขาท่วงหำกู
แม่แม่ข่อยสิบอกเพิ่นไว้อย่างหนึ่งเด้อ
ว่า
เออ
พี่น้องอย่าไปหาเห็ดตัวถีบตัวแดนเด้อ
เออ
ยังไง
อันนี้ไว้เหี่ยวบ่ได้ไว้อม
อันอีหลาได้ยินบ่ลูก
เออ
บ่แม่นตี
ฮะ
เมื่อวานนี่กูเฮ็ดอยู่ข้างสังกะสีกูเฮ็ดผิดตัวสั่น
เอา
แม่
ฮะ
เจ้าสิว่าอย่างเจ้าก็เห็นเกียรติเล็กน้อยนะเฮ็ดบาทเจ้ารออยู่หั่น
ให้เกียรติเด็กน้อยยังกูแน่เบิ่งโบสถ์อยู่นี่
เป็นหยัง
พาลงมาเปลี่ยนดินกูสิไปอยู่ใส่ วัด